มีคนเอาบักบกมาฝากหมู่ค่ะ แต่เจ้าของเป็นคนไปคั่วให้หมู่ซื่อซื่อ เห็นแล้วสะออนสะออน บักบกหลายหลายเนาะ อือ แต่น้อยน้อยนี่มักมักค่ะ ยังกินยังติดเหงือกเนาะ ยิ่งติดเหงือกยิ่งติดฟันก็ยิ่งกินเนาะ ยิ่งอร่อยพู้นเดะค่ะ ยิ่งไปเห็นวิธีการเอามันมาเด้อ โอ้ย เจ้าสิสะออนคนที่ผ่าบักบก อือ สั่วสิผ่าได้ สั่วสิเฮ็ดออกมาเป็นในแบบนี้ได้เด้อค่ะ ด้วยความยากลำบากอีหลี ที่เห็นหลายหลายอยู่นี่ ก็ว่าสิแป๊บเดือนพู้นล่ะ เอ้า จั่งสิผ่าเบิดเนาะ อันนี้ก็เว้าโพดไปเด้อค่ะ อือ สำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วเขาเจ้าก็อาจสิบ่ต้องใช้ระยะเวลาโดนปานนั้น แต่สำหรับข้อยผู้ที่คั่วนี่ รู้สึกว่าสิใช้เวลาโดนอีหลี ต้องค่อยค่อยคั่วค่อยค่อยพิถีพิถันนะคะ ต้องคนอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้เด้อ บ่จั่งซั้นมันสิเริ่มไหม้เดะค่ะ ถ้าไหม้แล้วมันก็สิบ่แซ่บเลยเดะ อันนี้มันก็เริ่มออกสีดำดำแหน่จักหน่อยแล้วเด้อ การคั่วนี่บ่ต้องใช้เทคนิคอิหยังหลายเด้อค่ะ เว้าพื้นคนจักสามเรื่อง จบ ส่ำนั้นคือแซ่บแล้ว อันนี้ก็แซ่บแซ่บ